ผมบอกแล้วว่าผมจะเอาคืนเต็มๆครับ รัฐบาลงวดนี้ไม่แตกสามตัวไม่เป็นไรครับแต่ถ้าใครเอาหกไปใส่ก็แตกสามตัวผมให้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ดผมเสียดายมากผมบอกแล้วว่าผมฟันฉีกผมฟันศูนย์ ศูนย์มาบนล่างครับ ศูนย์มาบนล่างไม่พอเก้าบนออก ข้างบนออกเก้าศูนย์แล้วถ้าใครได้ดูไลฟ์สดวันนี้ครับ ผมทำคลิปเลียวผมทำคลิปลงใน TikTok ดวงใครดวงมันครับ บอกเลยว่า ดวงใครดวงมันเพราะว่าบางผมบอกแล้ววันนี้ผมบอกในไลฟ์สดว่าผมชอบชุดสีนี้ ผมชอบสีนี้ครับผมชอบสีนี้ นี่ผมบอกแล้วนะว่าผมชอบผมชอบสีนี้แล้วสีนี้ก็คือเก้าศูนย์ ผมบอกแล้ว <coughs> อยู่ที่ดวงครับเพราะผมให้ไปแล้วแล้วผมทำคลิปเลียวน่ะ ผมทำคลิปเลียวน่ะผมบอกเลยผมทำคลิปเลียวน่ะผมทำคลิป TikTok น่ะ ผมว่างวดเนี้ยถ้าศูนย์มามันต้องมาเก้าศูนย์มันจริงไหม อ่ามันจริงไหม พอหวยออกมาแล้วเงียบกันกริบเลย นี่ครับไม่ได้มาแม่นหลังหวยออกหลักฐานผมมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วใครได้ดูไลฟ์สดนะคนดูเยอะมากวันเนี้ย ผมบอกเลยนี่รัฐบาลเก้าแปดศูนย์ผมให้เด่นเก้ากับศูนย์ ผมว่าต้องมีคนถูกสามตัวเพราะมันไหลเจ็ดแปดเก้างวดนี้เจ็ดไม่มางวดนี้แปดไม่มามันออกเก้ามันออกเก้าศูนย์แล้วชุดเด่นนี่ผมบอกแล้วผมมั่นใจชุดนี้วันนี้ผมไม่มั่นใจสายด่วนแล้วมันออกอะไร นี่ครับเก้าศูนย์ สามตัวนี่ผมเกือบแตกนี่ผมให้เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งผมเอามันมาลากแล้วมันออกอะไรมันออกเก้าศูนย์แล้วผมทำคลิปด้วยครับ อย่ามาอย่ามาอย่ามาว่าไม่เห็นแล้วนี่ อันนี้คนก็ดูพันสองที่ผมมานั่งวิเคราะห์ให้นี่ จับคู่ได้แค่นี้ถ้าใครเล่นแค่นี้พี่ก็ถูก เก้าเก้า เก้าแปด เก้าศูนย์ที่ผมบอกว่าตรงนี้มันเป็นสูตรแล้วผมมาจับเก้าเก้า เก้าแปด เก้าศูนย์แล้วมันออกเก้าศูนย์ เชื่อผมมีคนถูกเยอะแต่ไม่แสดงตัวออกมา รอบหน้าผมไม่แบ่งปันแล้วถ้าแบบนี้อ่าอ่าอ่า ไหนใครถูกบ้าง ไหนใครถูกบ้าง เก้าศูนย์ผมบอกแล้วว่าผมฟันฉีกผมฟันศูนย์ครับอย่าบอกว่ามาอย่าบอกว่าไม่เห็น อย่าบอกว่าไม่เห็นครับคลิปเรียวผมก็ทำนี่ดูนะ คลิปเรียวผมก็ทำในแอปสีดำผมก็ทำ ผมไม่รู้ครับใครไม่ถูกอันนั้นไม่รู้เพราะว่าดวงอาจจะไม่ สมพงกับผมหรือเปล่าเพราะผมก็พูดคือกันเพราะว่าผมแบ่งปันไปหมดแล้วผมให้ไปทุกสิ่งทุกอย่างนะผมไม่มีกัก แล้ววันนี้ผมบอกแล้วว่ารัฐบาลผมมาเด่นศูนย์ อืม รัฐบาลผมมาเด่นศูนย์เดี๋ยวผมจะให้แม่ดูพี่ให้แม่ดูคลิปเดียวที่ผมทำลง ผมให้ทุกช่องทางครับไม่ใช่ไม่ไม่ให้ แล้วคอยดูนะในแอปดำน่ะ กระจายผมบอกเลยเพราะผมเพราะผมผมบอกเลยผมฟันไม่เหมือนผมผมฉีกฉีกฉีกคนอื่น นี่เห็นทุกช่องทางเอาแม่ดูนี่คลิปเลียว คลิปนี้เห็นสองหมื่น นี่ขนมไทยที่ผมทำมานี่ดู
สวัสดีครับ ก็ใกล้แล้วนะครับกับ
ดูนะ
ความหวังของทุกๆคนนะกับ ขนมไทยงวดวันที่ สิบหก พฤษภา ก่อนหน้านี้ทำคลิปไปนะว่างวดนี้เก้าอาจจะกลับมา
มันมาจริงๆครับ
ที่ชอบมากคือศูนย์ รทบนะครับรทบ
เห็นไหมมันมาจริงไหมครับ
รทนะครับ รอบนี้นะ ผมชอบศูนย์
เหมือนจับแม่นเหมือนจับวางเลยครับแล้วถ้าใครเชื่อผมนะตั้งแต่คลิปนี้นะพี่เล่นศูนย์นะพี่รวยบนล่างเพราะล่างมันออกศูนย์ล่างมันออกหกศูนย์บนมันออกเก้าศูนย์ ผมบอกแล้วว่ารัฐบาลน่ะ แล้วเนี่ยมันสองงวดแล้วงวดที่แล้วมันออกหนึ่งบนล่างงวดนี้มันออกศูนย์บนศูนย์ล่างแล้วผมฟันศูนย์งวดนี้ ผมบอกแล้วเห็นไหมว่าก้ามมันจะกลับมาเหมือนเหมือนแบบมีอย่างเหมือนมีตาทิพย์นะครับ
ชอบเหมือนผมบอกไผมักศูนย์แน่งวดนี้คันศูนย์มานะ ผมมัก
เออ
เรียงเลยเด้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าถามว่าผมมักตัวใด
แต่ว่าไอ้ตัวที่ผมชอบน่ะมันไม่มาเพราะมันไปออกหวยอันนั้นแล้ว ไม่พูดเยอะเจ็บคอมีอีครับมีคลิปหนึ่ง ที่ผมทำก่อนนี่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 คลิปนี้นะบอกเลยว่าคนดูสี่หมื่นห้าคนดูสี่หมื่นห้าแล้วใน TikTok คนดู เกือบแสนแล้วผมบอกเลยเออนี่คลิปแรกที่ผมทำมานี่
สวัสดีครับขนมไทยนะครับก็ งวดที่ผ่านมาแล้วก็ให้ หนึ่ง เก้ามันออกหนึ่งหกก็ เสียเสียดายครับแต่ว่าเลขฝันก็คือเข้าเต็มๆเลยนะครับ หกสามสี่อ่ะงวดนี้ขนมไทยนะครับก็
เพราะว่ามันอั้นติ
ยังออกวันพฤหัสกำลังวันจะมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดนะครับ ออกวันที่สิบหกพฤษภาขนมไทยนะครับวันที่สิบหกพฤษภานะครับ
เสียดายสามโตไหม
เลขนะครับผมคิดว่า น่าจะมีเก้า เก้าน่าจะกลับมา ถ้าเก้ามานะครับเลขที่ผมชอบจะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าคือตามมายังไม่ออกจากยาแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ขนลุกเองเบิ้งเด้อ
นะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวคอยดูนะจะดังจากคลิปนี้ละเบิ้งเบิ้งแม่แม่เบิ้งแม่แม่เบิ้งเหมือนมีตาทิพย์นะ แล้วผมรุ่นกับตายไหมเพราะว่าลาวผมก็เข้ามาสี่งวดแล้วรัฐบาลผมก็เข้า โอ้ สะใจแหงว่าถือสามตัวว่าเป็นอย่าง
เจนี่ออกบ่อยแหงติดไว้นะ คันศูนย์มางวดนี้ศูนย์อันตรายขอออกศูนย์ห้ากับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดโชคดีเด้อมัน
มีนี่มีแค่สี่ตัวครับที่ผมให้มา ปังจ้าแต่มันอั้นผมบอกว่าเลขอย่างเพราะว่าผมปล่อยปล่อยไปตั้งโดนแล้วคลิปนี้นะผมปล่อยไปตั้งแต่วันที่
ห้ากับเจ็ดศูนย์
คนเบื้องหลายคลิปนี้นะผมปล่อยไปโดนแล้วแม่ หนึ่งสัปดาห์แล้วครับผมปล่อยนะคลิปนี้ผมปล่อยตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แล้ว ผมปล่อยไปตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แล้วเพราะผมปล่อยพร้อมกับในแอปดำแอปดำนี่คน แอปดำนี่เสี่ยง แอปดำนี่ผมก็ลงไปตั้งโดนแล้ว แอปดำนี่ คนดูสี่หมื่นเจ็ด
งวดที่ผ่านมาก็ หนึ่ง เก้ามันออกหนึ่งหกก็ เสียดายครับแต่ว่าเลขฝันก็คือเข้าเต็มๆเลยนะครับ
ปังแหง ฟันศูนย์เมื่อคือชาวบ้านชาวซ่องเขาชาวบ้านชาวซ่องเขาเขาฟันแปด แปดว่ามาซ้ำว่าฮู้ไปใส่แปดนะ <laughs> แปดไปขายนาบ่แต่ว่าศูนย์มาศูนย์มาแหงแล้วมาจับถือทางนำดิแต่เสียดายสามตัวนี่เนาะ เสียดายสามตัวแหง สงสัยน่าจะถือกินกันบดหายกันบดนี่ นี่เก้าศูนย์นี่ผมเสียดายเอ๊ะเสียดายสามตัวแหงคันมันออกเก้าศูนย์หาเก้าศูนย์เจ็ดนี่สิได้กระโดดแล้วเด้ เก้าศูนย์หนึ่งมันออกหกเก้าศูนย์โอเคขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครได้แล้วหลบก็แล้วแต่พวกคุณเลยเพราะว่าผมขี้เกียจว่าแล้วนะครับเพราะว่าตอนเบื้องหลายแต่พอหวยออกแล้วบ่ให้กำลังใจ ผมอาจจะงดสักหนึ่งงวดหรืองวดหน้าหวยสัญจรด้วยนะครับจังหวัดชัยนาทเออจังหวัดชัยนาทครับหวยสัญจรที่จังหวัดชัยนาทบ่ฮู้แล้วถ้าออกถ้าแบบว่ามีกำลังใจผมก็งดแล้วเออเพราะว่าผมก็บ่มีกำลังใจสิไปต่อเพราะว่าหวยออกมาแล้วคนวางเลขนะเขาไม่ได้ต้องการอย่างเลยเขาแค่ต้องการแบบกำลังใจแบบว่าให้ให้กำลังใจกันซื่อๆไม่ได้แบบมาขอเงินขอตังค์เด้ไม่ได้ขอค่าขนมค่านั่นค่าอันนี้แต่ว่าไผเสียดบุญก็ทักแซดไปทำนุบำรุงลานปู เบิ่งก่อนคันว่ามีกำลังใจผมก็งดงวดหนาเพราะว่าหวยสัญจรนำไปแล้วสวัสดีครับ